بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته สวัสดีครับท่านอาจารย์และเพื่อนร่วมห้องทุกคนนะครับ วันนี้กับผมนาย Sakareeya Jeh-ouseng นะครับ รหัสนักศึกษา 645141005 นะครับ ได้รับหน้าที่ในการนำเสนอนะครับในหัวข้อจุดประสงค์ทางการศึกษานะครับ Objective นั่นเองนะครับ ซึ่งการนำเสนอในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา การจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียนนะครับ ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Instruction and Classroom Management นะครับ รหัสของวิชานี้นะครับก็คือ ED 3401-106 นั่นเองนะครับ อาจารย์ผู้สอนนะครับในรายวิชานี้นะครับก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มะฮซูม สติเมนะครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ สาขาวิชาชีพครูนะครับ มหาวิทยาลัยฟาตอนีนั่นเองนะครับ จุดประสงค์นะครับคือผลที่ประสงค์ให้บรรลุซึ่งในบริบทนี้ได้ระบุถึงผลที่คาดหวังว่าต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนเมื่อผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ ประกอบด้วย 3 มิติในทางการศึกษานะครับ Three domains of taxonomy นะครับ โดเมนที่1นะครับก็คือด้านสติปัญญา cognitive domain นะครับ โดเมนที่2ก็คือด้านจิตใจหรืออารมณ์ affective domain นะครับ แล้วก็โดเมนสุดท้ายนะครับ ด้านทักษะหรือการกระทำ psychomotor domain นะครับ ต่อมานะครับจุดประสงค์ด้านความรู้นะครับพุทธิพิสัยนั่นเองนะครับ knowledge นะครับ คือจะมุ่งเน้นในเชิงความสามารถทางสมองหรือความรู้ที่มีในวิชานั้นนะครับ ที่มานะครับ ตามระดับการเรียนรู้ด้านพุทธิพิสัยนะครับ พฤติกรรมจะแบ่งออกเป็น 6 ขั้นด้วยกัน ซึ่งการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นต้องอาศัยระดับการเรียนรู้ที่ต่ำกว่าเสมอ ดังตารางต่อไปนี้นะครับ ระดับข้อที่1นะครับ ความรู้ความจำนะครับ ความสามารถในการจดจำสิ่งที่เรียนมาแล้ว อาจเป็นข้อมูลง่ายๆ จนถึงทฤษฎีนะครับ ตัวอย่างนะครับ บอกคุณสมบัติจับคู่เขียนลำดับอธิบายบรรยายขีดเส้นใต้จำแนกระบุนั่นเองนะครับ ข้อที่2นะครับ ความเข้าใจความสามารถในการจับใจความการแปลความหมายนะครับ แล้วก็การสรุปหรือขยายความนั่นเองนะครับ ในเชิงของตัวอย่างนะครับ แปลความหมายอธิบายขยายความสรุปความยกตัวอย่างนะครับ บอกความแตกต่างเรียบเรียงหรือว่าเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ข้อที่3 การนำไปใช้ความสามารถในการนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในสถานการณ์ใหม่นั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ แก้ปัญหาสาธิตทำนายเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับ เปลี่ยนแปลงคำนวณปรับปรุงแล้วก็ผลิตและซ่อมนั่นเองนะครับ ข้อที่4นะครับ ขั้นที่4 การวิเคราะห์ความสามารถในการแยกสิ่งต่างๆออกเป็นส่วนย่อยๆ บอกความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบย่อยเหล่านั้นได้นะครับ เช่นตัวอย่างนะครับ รวบรวมส่วนย่อยๆ เพื่อสร้างรูปแบบหรือโครงสร้างใหม่ รวบรวมออกแบบนะครับ จัดนะครับ ข้อที่5 การสังเคราะห์ความสามารถในการระเบียบสร้างประดิษฐ์วางหลักการนั่นเองนะครับ ตัวอย่างนะครับ รวบรวมส่วนย่อยๆ เพื่อสร้างรูปแบบหรือโครงสร้างใหม่ รวบรวมออกแบบจัดนะครับ ข้อที่6นะครับการประเมินความสามารถในการวินิจฉัยคุณค่าของสิ่งต่างๆโดยมีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนนะครับดังเช่นตัวอย่างนะครับวัดผลเปรียบเทียบ ตีค่าลงความเห็นวิจารณ์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูจุดประสงค์ด้านคุณธรรมจริยธรรมจิตพิสัยนะฮะในภาษาอังกฤษเราเรียก affective นะครับหรือ attitude นั่นเองนะครับคือเน้นหนักในด้านความสนใจเจตคติค่านิยมอารมณ์และความประทับใจซึ่งวัดได้โดยการสังเกตพฤติกรรมตามระดับการเรียนรู้ด้านจิตพิสัยนะครับทีนี้แบ่งไว้5ขั้นทั้งหมดนะครับขั้นที่1นะครับการรับรู้การยอมรับความคิดกระบวนการหรือสิ่งเร้าต่างๆนะครับเช่นตัวอย่างเลือกชี้ติดตามยอมรับนั่นเองนะครับข้อที่2การตอบสนองความเต็มใจที่จะตอบสนองต่อสิ่งที่รับรู้นะครับเช่นนะครับตัวอย่างอภิปรายเลือกเขียนชื่อกำกับนั่นเองนะครับข้อที่3นะครับการเห็นคุณค่าความรู้สึกนิยมพอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนเกิดการปฏิบัติตามสิ่งนิยมนั่นเองนะครับ ดังตัวอย่างนะครับอภิปรายริเริ่มเลือกแสวงหาเพื่อติดตามนะครับแล้วก็นำมาใช้นั่นเองนะครับขั้นที่4นะครับการจัดระบบค่านิยมการนำเอาคำคุณค่าต่างๆนะครับที่เกิดจากการเรียนรู้มาผสมผสานและจัดระบบเข้าด้วยกันเพื่อเสริมสร้างระบบคุณค่าขึ้นไปในตัวเอง ดังตัวอย่างนะครับจำแนกจัดลำดับจัดระเบียบผสมผสานนะครับข้อที่5นะครับทารก นะครับการกำหนด คุณลักษณะการนำการค่านิยมนะครับจัดระบบแล้วมาปฏิบัติจนเป็นนิสัยเฉพาะตนนั่นเองนะครับเช่นดังตัวอย่างนะครับสนับสนุนต่อต้านใช้เหตุผลแสดงออกและก็ชักชวนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ให้พวกเราสังเกตนะครับ จุดประสงค์ด้านทักษะนะครับหรือทักษะพิสัยหรือทักษะกระบวนการ process นะครับคือการพัฒนาทักษะทางกายที่เน้นหนักในด้านการวางท่าทาง ให้ถูกต้องนะครับและเหมาะสมกับการปฏิบัติงานแต่ละชนิด อีกทั้งสามารถบอกพฤติกรรมที่แสดงออกได้จากการตีความทักษะหรือการปฏิบัติออกมาเป็นพฤติกรรมได้ซึ่งสังเกตได้จากความว่องไวความคล่องแคล่วถูกต้องแม่นยำและสม่ำเสมอนะครับระดับพฤติกรรมนั่นเองก็คือ1คือการรับรู้ในสิ่งที่จะต้องปฏิบัติโดยผ่านประสาทสัมผัส นะครับยกตัวอย่างนะครับ สังเกตรู้สึกสัมผัสตรวจพบนะครับข้อที่2นะครับการเตรียมพร้อมการเตรียมตัวให้พร้อมทางสมองและทางจิตใจนั่นเองนะฮะ แล้วก็ทางกายด้วยนะครับแสดงท่าทางท่า ตั้งท่าเข้าประจำที่อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างคำที่ใช้นะครับต่อมานะครับข้อที่3ปฏิบัติงานโดยอาศัยผู้แนะเลียนแบบการทำตามตัวอย่างการลองผิดลองถูกนั่นเองนะครับเลียนแบบทดลองฝึกหัดนั่นเองนะครับข้อที่4การปฏิบัติงานได้เอง คล่องปฏิบัติได้เองอย่างถูกต้องเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ เช่นตัวอย่างนะครับ สาธิตผลิตแก้ไขทำได้สำเร็จด้วยตนเองทำงานได้เร็วขึ้น ข้อ 5 นะครับ การปฏิบัติงานด้วยความชำนาญทำงานใหม่ได้ ปฏิบัติงานด้วยความคล่องแคล่วเหมือนอัตโนมัติ สามารถทำงานใหม่ได้นะครับทำงานด้วยความกระฉับกระเฉงนะครับ จากระบบควบคุมการทำงานแนะแนวทางนั่นเอง ต่อมานะครับ หนึ่งในองค์ประกอบการจัดการเรียนรู้คือจุดประสงค์ที่เป็นหัวใจหลักของสามารถเปรียบเทียบได้เสมือนเข็มทิศชี้ทางนั่นเองนะครับ ในการกำหนดจุดประสงค์หรือผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หรือจากค่าอธิบายรายวิชา ซึ่งควรกำหนดให้ตรงและสอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ผู้เรียนนั่นเองนะครับ จุดประสงค์ที่อยู่ในแผนหนึ่งๆนั้น ควรคำนวณถึงลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ ประกอบด้วย 4 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 เป็นจุดมุ่งหมายเฉพาะเนื้อหาใดเนื้อหาเป็นหลักนะครับ 2 คือการแสดงพฤติกรรมย่อยที่เน้นการกระทำที่สังเกตได้ 3 การกระทำนะครับ การกำหนดเงื่อนไขด้านการจัดการเวลานะครับ ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะครับ ความเหมาะสมกับบทเรียนระดับและวัยของผู้เรียนนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ การเขียนจุดประสงค์โดยทั่วไปนิยมเขียนใน 2 ลักษณะ คือจุดประสงค์นำทาง จุดประสงค์เชิงปฏิบัติการ เชิงพฤติกรรม จุดประสงค์ปลายทาง จุดประสงค์การเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้บางที่อาจจะเรียกจุดประสงค์ปลายทาง หรือจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม จุดประสงค์เชิงพฤติกรรมคือจุดประสงค์ที่ระบุถึงพฤติกรรมที่ผู้เรียนแสดงออกถึงการมีความรู้ทักษะกระบวนการและคุณธรรมจริยธรรม หลังจากผู้เรียนผ่านกิจกรรมการเรียน ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวต้องเป็นพฤติกรรมที่สังเกตเห็นได้จากการกระทำอย่างชัดเจน โดยมีข้อบ่งชี้ว่าเป็นการแสดงถึงความรู้ K ทักษะกระบวนการ P และคุณธรรมจริยธรรมนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ จุดประสงค์เชิงพฤติกรรม มีองค์ประกอบทั้งหมด 3 ส่วนได้แก่ ข้อที่ 1 นะครับ พฤติกรรมที่คาดหวังคำกริยาเชิงพฤติกรรมของนักเรียนที่ครูคาดหวังให้แสดงออก นั่นก็คือ terminal behavior นั่นเองนะครับ 2 ก็คือสถานการณ์หรือเงื่อนไขที่ครูตั้งขึ้นนะครับ condition นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 เกณฑ์ระดับความสามารถของพฤติกรรมที่นักเรียนแสดงออก criteria นั่นเองนะครับ จุดประสงค์เชิงพฤติกรรมมีองค์ประกอบ 3 ส่วนทั้งหมดนะครับ ได้แก่ 1. พฤติกรรมที่คาดหวังคำกริยาเชิงพฤติกรรมของคำนั้นนักเรียนนะครับ ที่ครูคาดหวังแสดงออก terminal behavior มักจะใช้คำว่าอธิบาย บอกชี้แสดงถึงเขียนคำสรุปสาธิตและก็เป็นต้นนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ สถานการณ์หรือเงื่อนไขที่ครูตั้งขึ้น condition มักจะใช้คำว่าหลังจากที่ เมื่อกำหนดเมื่อนำเมื่อนะครับสิ่งเหล่านี้คือสามารถสังเกตได้เลยนะครับเขาจะใช้คำกริยาเหล่านี้นะครับต่อมานะครับข้อที่3นะครับเกณฑ์ระดับความสามารถของพฤติกรรมที่นักเรียนแสดงออกหรือ criteria ตัวอย่างนะครับเมื่อกำหนดโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการคูณให้5ข้อผู้เรียนสามารถแสดงวิธีทำและหาคำตอบได้ถูกต้องอย่างน้อย3ข้อ ข้อที่2นะครับหลังจากฟังนิทานเรื่องกบเลือกนายแล้วผู้เรียนเนี่ยสามารถสรุปข้อคิดจากเรื่องนั้นได้ถูกต้องนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวอย่าง2ตัวอย่างที่ยกมาให้นะครับทีนี้มาดูนะครับข้อควรพิจารณาในการเขียนจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับควรเขียนให้ครบ3ส่วน แต่หากไม่สามารถเขียนให้ครบได้ให้ยึดพฤติกรรมที่คาดหวังคำกริยาเชิงพฤติกรรมหรือ คำที่ไว้เป็นหลักในการเขียนตัวอย่างการเขียนจุดประสงค์ทั่วไปและจุดประสงค์การเรียนรู้เชิงพฤติกรรมนั่นเองนะครับเอาให้ทุกคนดูนะครับจุดประสงค์ทั่วไปนะครับแล้วก็จุดประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับด้านพุทธพิสัยนะครับข้อที่1เพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับฟันและการรักษาความสะอาดของฟันนะครับซึ่งจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมก็จะมีบอกความหมายของคำว่าฟันได้ระบุปัญหาที่เกิดขึ้นจากการไม่ดูแลรักษาความสะอาดของฟันได้นะครับข้อที่ 1.3 นะครับอธิบายวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีได้นั่นเองนะครับมาดูด้านที่2นะครับด้านทักษะพิสัยนะครับ ด้านทักษะพิสัยนะครับเพื่อให้ สามารถแปรงฟันได้ถูกต้องนั่นเองนะครับสาธิตการแปรงฟันที่ถูกวิธีกับหุ่นจำลองได้นะครับแปรงฟันของตัวเองอย่างถูกต้องได้นะครับจิตพิสัยนะครับคือเพื่อเตรียมและก็ตระหนักในการให้ความสำคัญของการรักษาความสะอาดของฟันนั่นเองนะครับเขามีคำอธิบายในเชิงของจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมนั้นมีอยู่ว่านะครับแปรงฟันทุกครั้งหลังจากรับประทานอาหาร 3.2 บอกคุณค่าความสำคัญของแปรงฟันที่ถูกวิธีได้นะครับนั่นเอง ต่อมานะครับ จุดประสงค์ทางการเรียนการสอนนะครับมีความจำเป็นต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การสอนและการวัดประมวลผลนะครับในการสอนนะครับลักษณะของจุดประสงค์การเรียนการสอนแบ่งได้ออกเป็น2ระดับนะครับคือระดับ จุดประสงค์ทั่วไปแล้วก็จุดประสงค์เฉพาะนะครับเรามาดูของจุดประสงค์ทั่วไปต่อนะครับตัวอย่างนะครับเพื่อให้มีนิสัยใฝ่หาความรู้และมีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจความเห็นคุณค่าในศิลปวัฒนธรรมไทยเพื่อปลูกฝังให้มีความภูมิใจในความเป็นไทยนั่นเองนะครับ จุดประสงค์เฉพาะนั้นก็คือแบ่งออกเป็น3เหมือนกันนะครับนักเรียนสามารถอธิบายถึงข้อความปฏิบัติในการฟังและพูดในโอกาสต่างๆได้นะครับข้อ2นักเรียนสามารถเขียนแผนภูมิแท่งได้นักเรียนสามารถบอกได้ว่าอาหารชนิดใดอยู่ในหมู่ใดได้ถูกต้อง8ชนิดนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับ จุดประสงค์เฉพาะนะครับ จะชี้ให้เน้น หรือจะชี้ให้เห็นถึงความสำคัญนะครับ แล้วก็ต้องการจากศึกษาอย่างเฉพาะเจาะจง และก็เกี่ยวข้องกับเนื้อหาโดยตรงเลยนะครับทุกคนสามารถศึกษาได้นะครับ จากจุดประสงค์ทางการศึกษานะครับ เนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ระดับดังกล่าวนะครับ แต่ยังแบ่งตามลักษณะการเรียนรู้ได้เป็น 3 ด้านดังนี้นะครับ พุทธิพิสัย จิตพิสัย และก็ทักษะพิสัยนะครับ พุทธิพิสัยนะครับเป็นจุดประสงค์ทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ทางด้านปัญญา คือความรู้ความเข้าใจการใช้ความคิดพุทธิพิสัยแบ่งออกเป็น 6 ระดับก็คือ 1. ความรู้ความเข้าใจการนำไปใช้การวิเคราะห์ การสังเคราะห์นั่นก็คือการประเมินค่านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจิตพิสัยนะครับเป็นจุดประสงค์ที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึก ทางจิตใจอารมณ์ความสนใจค่านิยมและคุณค่ากระบวนการที่เกิดขึ้นภายในเหล่านี้จะเกิดตามลำดับดังนี้นะครับข้อที่ 1 การรับคือการที่นักเรียนเนี่ยได้รับประสบการณ์จากสิ่งแวดล้อม 2. การตอบสนองคือการมีปฏิกิริยาโต้ตอบกับสิ่งแวดล้อมนะครับข้อ3นะครับการเห็นคุณค่าคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่ได้รับรู้สิ่งแวดล้อมและมีปฏิกิริยาโต้ตอบนั่นเองนะครับข้อที่4นะครับการจัดรวบรวมคือเป็นการพิจารณาและรวบรวมค่านิยมให้เข้าเป็นค่าระบบนะครับเป็นระบบค่านิยมหรือสร้างมโนทัศน์ของค่านิยมนั่นเองนะครับ ทักษะพิสัยนะครับเป็นจุดประสงค์ที่เกี่ยวข้องกับทักษะการเคลื่อนไหวนะครับและใช้อวัยวะต่างๆของร่างกายมีลำดับการพัฒนาทักษะดังนี้นะครับ 1. เลียนแบบนะครับ 2 คือทำตามคำบอก 3 ก็คือการทำอย่างถูกต้องและเหมาะสม 4 การทำได้ถูกต้องหลายรูปแบบ 5 คือการทำได้อย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับ ต่อมาครับจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับการกำหนดจุดประสงค์นะครับเชิงพฤติกรรมเนี่ย ที่ชัดเจนทำให้ครูสามารถหาวิธีสอนได้เหมาะสมเลยทีเดียวเลยนะครับข้อที่ 1 เลือกสื่อการเรียนการสอนได้สอดคล้องกับเนื้อหาสาระที่เรียน ข้อที่ 2 จากการเรียนการสอนได้เหมาะสม ข้อที่ 3 เตรียมการวัดผลและประเมินผลได้เหมาะสมข้อที่ 4 ทำให้การสอนบรรลุจุดประสงค์ที่ตั้งไว้นะครับนี่ความหมายนะครับจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมเนี่ยเป็นจุดประสงค์ การศึกษาที่บ่งบอกถึงการกระทำของนักเรียนอย่างชัดเจนนะครับองค์ประกอบจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมประกอบด้วย3ส่วนนะครับ สถานการณ์ที่ครูตั้งขึ้น เพื่อให้ ผู้เรียนเนี่ยแสดงพฤติกรรมออกมาแล้วก็2พฤติกรรมของนักเรียนที่ครูคาดหวังให้แสดงออกมานะครับแล้วก็เกณฑ์ของระดับความสามารถของพฤติกรรมที่นักเรียนแสดงออกมานั่นเองนะครับมี3ข้อทั้งหมดเลย ทีนี้มาดูนะครับอยู่ในช่วงของเกือบสุดท้ายแล้วนะครับของการนำเสนอในวันนี้นะครับหลักทั่วไปในการเขียนจุดประสงค์นะครับ คือเขียนสั้นๆให้ได้ใจความนะครับแล้วก็จุดประสงค์เชิงพฤติกรรมเนี่ย 1. ข้อระบุพฤติกรรมที่คาดว่าจะเกิดเพียง1พฤติกรรม 3นะครับต้องประพฤติพฤติกรรมปลายทางที่คาดว่าจะเกิดขึ้นโดยนักเรียนเท่านั้น ข้อ 4 พฤติกรรมที่ระบุในจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมต้องเป็นพฤติกรรมที่สังเกตเห็นได้ ข้อ 5 ใช้ในการเขียนจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม ต้องเป็นคำที่มีลักษณะชี้เฉพาะเจาะจงเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับแนวทางนะครับในการปฏิบัติและในการเขียนจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับให้เราเนี่ย กำหนดจุดประสงค์ในการเรียนโดยทั่วไปก่อน แล้วก็กำหนดพฤติกรรมที่คาดหวังว่าผู้เรียนเนี่ยจะแสดงออกหลังจากเกิดการเรียนอย่างไรได้บ้างนะครับทีนี้มาดูนะครับประมาณกำหนดนะครับสถานการณ์หรือเงื่อนไขต่างๆนะครับมี3ข้อทั้งหมดนะครับข้อที่1สถานการณ์ที่เป็นเนื้อหานะครับข้อที่2สถานการณ์ที่เป็นสิ่งเร้าแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับสถานการณ์ที่เป็นเงื่อนไขนั่นเอง ต่อมานะครับอยู่ในช่วงของสุดท้ายแล้วนะครับ กำหนดเกณฑ์นะครับเราต้องมีเกณฑ์ในการกำหนดด้วยนะครับในการเขียนครั้งนี้นะครับเกณฑ์เป็นส่วนที่ระบุถึงระดับความสามารถของพฤติกรรมที่แสดงออกของนักเรียนในขั้นต่ำที่สุด นะครับที่ครูจะยอมรับได้ว่านักเรียนเกิดการเรียนรู้จริง การกำหนดเกณฑ์ของพฤติกรรมที่คาดหวังเนี่ยสามารถทำได้2แบบดังนี้คือกำหนดเกณฑ์ที่เป็นปริมาณนะครับ2คือกำหนดเกณฑ์ที่เป็นความเร็วนั่นเองนะครับเขียนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับเมื่อกำหนด องค์ประกอบทุกส่วนของจุดประสงค์ได้แล้วก็ลงมือเขียนได้เลยนะครับโดยยึดหลักการเขียนที่กล่าวมาแล้วพิจารณาทบทวนจุดประสงค์ที่กำหนดขึ้น เพื่อดูว่าจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมนั้นครบถ้วนตามเนื้อหาและการเรียนรู้ด้านต่างๆหรือไม่ มีความชัดเจนที่ผู้อ่านจะอ่านได้เข้าใจตรงกันหรือไม่ มีความเหมาะสมกับลักษณะของนักเรียนหรือไม่กำหนดจุดประสงค์ในการสอนปฏิบัตินะฮะทีนี้มาดูข้อหนึ่งครับการกำหนดวิธีสอน แล้วก็ข้อที่2กำหนดสื่อการสอนข้อที่3กำหนดขั้นตอนการสอนแล้วก็ข้อที่4กำหนดแนวทางประเมินผลนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสรุปนะครับสรุปก็คือนะครับหัวใจของการเรียนรู้ที่ประกอบด้วยจุดประสงค์การเรียนรู้กระบวนการเรียนรู้และการประเมินเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ช่วยเสริมสร้างคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้เชิงลึกรู้จริงรู้ชัดสามารถนำความรู้ความคิดขั้นสูงนะครับทักษะและคุณลักษณะไปใช้เรียนรู้ต่อยอดและทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมต่อไปนะครับทีนี้เราสรุปได้นะครับใน นี้ก็คือสรุปก็คือการเนี่ย กระบวนการเรียนรู้นะฮะจุดประสงค์ของการเรียนรู้เนี่ยก็คือมีประกอบด้วยจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับแล้วก็มีกระบวนการเรียนรู้แล้วก็ประเมิน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ต่อไปนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับในฐานะที่เป็นครูนะครับ เราต้องรู้จักแล้วก็ปฏิบัตินะครับ หลักการที่ได้กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ เราต้องรู้จักด้วยในการที่เราจะไปสอนนักเรียนทุกๆคาบเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้รับความรู้จากเรา แล้วก็เราเนี่ยมีทักษะในการจัดการเรียนรู้ในห้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในห้องหรือว่านอกห้องเนี่ย ทักษะ แล้วก็โดเมนทั้งหมดโดเมนเนี่ยต้องมีอยู่ในการจัดการเรียนการสอนของพวกเรานั่นเองนะครับ เพราะว่านี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้าเราจัดการเรียนการสอนตามที่เรา ได้วางไว้ แล้วก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์นะฮะการจัดการเรียนของเราเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็เด็กก็จะมีประสิทธิภาพ และก็เกิดการตอบสนองในการเรียนรู้ในครั้งนั้นๆนั่นเองนะครับ ก็สำหรับผมวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ สามารถชมวิดีโอนี้ได้นะครับใน YouTube นะครับ ก็ขออัสสลามุอะลัยกุมนะครับวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ